Good morning, everyone. We are students from grade five.
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน พวกเราเป็นนักเรียนจากชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
Today we proud to present The Little Red Hen. Let's see our show.
พวกเราภูมิใจนำเสนอ แม่ไก่แดงตัวน้อย ไปรับชมการแสดงกันเลย
Once upon a time,
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
the little red hen lived on a farm.
แม่ไก่แดงตัวน้อยอาศัยอยู่ในฟาร์ม
She worked hard all day long.
เธอทำงานหนักตลอดทั้งวัน
She pricks the ground.
เธอจิกพื้นดิน
She looks for worms.
เธอมองหาหนอน
She sits in a bush. She sits in a bush.
เธอนั่งอยู่ในพุ่มไม้
And sometimes she lays an egg.
และบางครั้งเธอก็ออกไข่
The little red hen has three friends.
แม่ไก่แดงตัวน้อยมีเพื่อนสามตัว
A dog,
เจ้าสุนัข
a cat,
แมว เจ้าแมว
and a horse.
และเจ้าม้า
These animals don't work hard at all.
เพื่อนสัตว์เหล่านี้ไม่ขยันทำงานเอาเสียเลย
The dog likes to sleep in the shade.
เจ้าสุนัขชอบนอนในร่ม
Cat likes to sleep in the sun.
เจ้าแมวชอบนอนอาบแดด
And the horse like to watch T V.
และเจ้าม้าชอบดูทีวีตลอดทั้งวัน
One day,
วันหนึ่ง
the little red hen sees a blueberry bush.
แม่ไก่แดงตัวน้อยไปเจอกับพุ่มบลูเบอร์รี่
Blueberry Yummy yum yum yum. We can make a blueberry cake. พวกเราทำเค้กบลูเบอรี่กันได้นะ
The little red hen runs to tell her friend.
แม่ไก่แดงตัวน้อยวิ่งไปบอกเพื่อนๆของเธอ
My friend, there are blueberry over there. We can make a blueberry cake. เพื่อนๆ มีบลูเบอรี่อยู่ตรงนั้น พวกเราสามารถทำเค้กบลูเบอรี่กันได้นะ Yes.
Sure แน่นอน
What a great idea. เป็นความคิดที่ดีนะ
So who wants to help me pick the blueberry? แล้วใครอยากช่วยฉันเก็บบลูเบอรี่บ้าง
Not me. I am too busy. ไม่ใช่ฉันน่ะ ฉันยุ่งเหลือเกิน
Not me. I'm too tired. ไม่ใช่ฉันน่ะ ฉันเหนื่อย
Not me. I'm watching T V. ไม่ ฉันดูทีวีอยู่
Then I will do it by myself. งั้นฉันทำเองก็ได้
So So she picked a blueberry one by one, one by one, all by herself.
ดังนั้นเธอจึงเก็บบลูเบอร์รี่ทีละลูก ทีละลูก ด้วยตัวของเธอเอง
Okay, now we need flour and sugar and milk and butter. โอเค ตอนนี้เราต้องการแป้ง น้ำตาล นม และเนย My friend who wants to help me get them? เพื่อนๆใครอยากช่วยฉันตามหาพวกมันบ้าง My friend who wants to help me get them? เพื่อนๆ ใครอยากช่วยฉันตามหาพวกมันบ้าง
Not me. I am too busy. ไม่ใช่ฉัน ฉันเหนื่อยเหลือเกิน
Meow not me. I'm too tired. ไม่ใช่ฉันน่ะ ฉันเหนื่อย
Not me. I'm watching T V. ไม่อะฉันดูทีวีอยู่
Then I will do it by myself. งั้นฉันทำเองก็ได้
She got She go all the way to the pantry.
เธอไปที่ห้องเก็บของ
I need six bags of flour. ฉันต้องการแป้งหกถุง แป้ง แป้ง I need four pounds of sugar. ฉันต้องการน้ำตาลสี่ถ้วย น้ำตาล น้ำตาล
แม็กกลับมานั่งก่อนลูก แม็ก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 กลับมานั่งก่อน อย่าไปถึงคิวอย่าไปถึงคิว ปล่อยคิวผิดรันคิวแม็กนั่งก่อนลูก
I need six kilogram of butter. ฉันต้องการเนยหกกิโลกรัม
เนยเนยเนย
I need five gallons of milk. ฉันต้องการนมห้าแกลลอน แม็กแม็กไปแม็กไป นมนมนม Ah, and the egg, but I can lay the egg. อ่าลืมไข่แต่ฉันออกไข่เองได้ฮึบฮึบแวแว
Then she put everything together into a big bowl, all by herself.
จากนั้นเธอใส่ทุกอย่างลงในชามใบใหญ่ด้วยตัวของเธอเอง
My friend who wants to help me mix the cake batter? เพื่อนๆใครอยากช่วยฉันผสมแป้งเค้กบ้าง
Not me. I am too busy. ไม่ใช่ฉัน ฉันเหนื่อยเหลือเกิน
Not me. I'm too tired. ไม่ใช่ฉันน่ะ ฉันเหนื่อย
Not me. I'm watching T V. ไม่ใช่ฉันน่ะ ฉันดูทีวีอยู่
I will do it by myself. งั้นฉันทำเองก็ได้
She mixed all the batter until it, it is smooth and creamy.
เธอผสมส่วนผสมทั้งหมดจนเป็นเนื้อเนียนและเป็นครีม
Then she gently stirred the blueberries.
จากนั้นเธอค่อยๆเติมบลูเบอร์รี่ลงไปและคนมันเข้าด้วยกัน
She poured the batter into a cake tin.
เธอเทส่วนผสมทั้งหมดลงในถาดเค้ก
Then she put it in the oven all by herself.
จากนั้นเธอใส่มันในเตาอบด้วยตัวของเธอเอง
Soon there is a delicious coming smell.
ไม่นานก็มีกลิ่นหอมความอร่อยโชยออกมาจากครัว
The dog can smell it.
เจ้าสุนัขได้กลิ่น
The cat can smell it.
เจ้าแมวได้กลิ่น
The horse can smell it too.
เจ้าม้าก็ได้กลิ่นเช่นกัน
They all rush take the blueberry cake from the oven.
แม่ไก่แดงตัวน้อยเอาเค้กบลูเบอร์รี่ออกมาจากเตา
She put it on a plate.
เธอวางมันบนจาน
And sprinkled it with sugar.
และโรยน้ำตาล
So who wants to help me eat this cake? แล้วใครอยากช่วยฉันกินเค้กนี้บ้าง
Me!
I don't think so. ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ You would not to help me make this cake. So you will not help me eat it. พวกคุณไม่ช่วยฉันทำเค้กนี้เลย ดังนั้นพวกคุณก็ไม่ต้องช่วยฉันกินมันก็ได้
She she runs away with the cake
แม่ไก่แดงตัวน้อยวิ่งไปพร้อมกับเค้ก
and eat every every last crumb all by herself.
และกินจนหมดแม้กระทั่งเศษขนมชิ้นสุดท้าย เธอก็กินด้วยตัวของเธอเอง นิทานเรื่องแม่ไก่แดงตัวน้อย ให้ข้อคิดหลายอย่างที่สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ เช่นความมุ่งมั่น ความขยัน การรับผิดชอบต่อหน้าที่ การช่วยเหลือและการแบ่งปัน หวังว่าทุกคนจะนำแม่ไก่แดงตัวน้อย ไปเป็นแบบอย่างในชีวิตนะคะ